นี่เป็นแผ่นรองเมาส์ Control ที่ทำให้ผมอยากใช้ เพราะว่าปกติผมใช้แต่แผ่นรองเมาส์ที่มีความเร็วกลางๆค่อนไปทางสูง แผ่นรองเมาส์ตัวนี้คือ X-RAYPAD Traigun Pro CORDURA มาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง การเย็บขอบที่เรียบไปกับตัวแผ่น ไม่ระคายเคืองผิว เป็นแผ่น Control ที่เคลื่อนที่ได้ smooth ทำความสะอาดง่าย รวมถึงกันน้ำ ทนต่อรอยขีดข่วน พื้นผิวของแผ่นรองเมาส์ทำมาจาก Cordura 305D และสิ่งที่อัปเกรดมาจากตัวธรรมดามาเป็นตัว Pro คือ base ที่โคตรหนึบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่แผ่นรองเมาส์ตัวนี้บอกเราอ่ะมันจริงไหม สวัสดีครับ อยู่กับผม Kuuhaku เหมือนเดิม อยู่กับ X-RAYPAD เหมือนเดิม แล้วก็น่าจะเป็นคนรีวิวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ในไทยคนแรกเหมือนเดิม คุณไหมเหมือนคลิปที่แล้วอยู่นะ คือผมพยายามหารีวิวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ในไทยแล้วนะ แต่ว่าหาไม่เจอจริงๆ ผมว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มันดีกว่าในราคาที่ให้มาเยอะเลยอะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่เป็นที่นิยม แต่ไม่เป็นไร เรามาเริ่มรีวิวกันเลย ถ้าดูแล้วชอบก็ค่อยไปจัดกันมาลองนะครับ เริ่มกันที่ความเร็วและพื้นผิว Traigun Pro จะช้ากว่า Aqua Control แล้วก็ EQ Plus V2 ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ถ้าตามจากเว็บของ X-RAYPAD เลยนะแต่ว่าที่ผม test เองอะผมว่า Traigun Pro อะมันเร็วกว่านะ คือผมได้มาพร้อมกับ EQ Plus V2 เลย วันแรกที่ผมลองใช้เนี่ย คือกำลังคิดว่าจะเริ่มใช้ตัวไหนก่อนดีระหว่าง Traigun Pro กับ EQ Plus V2 เนาะ ผมก็เลยลอง Traigun Pro ปุ๊บ ผมเลิกใช้เลยแล้วก็ไปใช้ EQ Plus V2 เพราะว่าผมไม่ชอบเลย เอ้าไหนว่ามันคุ้มกว่าราคาไง ลองค่อยๆฟังไปด้วยกันครับ คือผมอะเป็นคนชอบแผ่นรองเมาส์ที่มีความเร็วกลางๆ ไปทางสูงเนาะ พอมาใช้แผ่น Control เลยเนี่ย มันไม่ได้ครับ ความรู้สึกมันแปลกๆไปอะแล้วอีกความรู้สึกแปลกๆ คือพื้นผิวมันไม่เหมือนแผ่น Control ที่เคยใช้มา คือมันหยุดได้ดีจริงๆเหมือนแผ่น Control เลย แต่ว่าเวลาเมาส์เคลื่อนที่อ่ะมันไม่มีอาการสะดุดอ่ะมัน smooth มาก เลยคิดว่าน่าจะปรับตัวนาน ตอนนั้นผมก็เลยใช้ EQ Plus V2 ไปก่อนเนาะ พอถ่าย EQ Plus V2 เสร็จอ่ะ ก็เลยมาใช้ Taycan Pro ดูได้สักอาทิตย์หนึ่งเชี่ยแม่งแบบเจ๋งอ่ะ ตอนแรกคือไม่ชอบใช่ไหมพอใช้ไปสักพักมันแปลกๆดี แบบว่าไม่เคยเจอความรู้สึกแบบเนี้ย มันสะบัดแล้วหยุดได้ดีใช่ป่ะ แต่ว่าตอนขยับเมาส์อ่ะมันดัน smooth มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยเจอในแผ่น Control มาก่อน ก็เลยใช้มาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องที่เขาบอกว่ามันไม่ระคายเคืองผิวอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ แค่มันไม่สักๆหรือว่าคูขะเหมือนแผ่นรองเมาส์ทั่วไป แต่ถามว่ามันระคายเคืองผิวไหม มันก็ไม่ระคายเคืองหรอก รวมถึงผมใช้แผ่นรองเมาส์สักๆอ่ะ ก็ไม่มีอาการระคายเคืองผิวเหมือนกันนะ ข้อนี้ผมเลยบอกไม่ได้ว่ามันช่วยจริงไหม เพราะว่าแผ่นรองเมาส์สักๆผมใช้มันก็ไม่ระคายเคือง ตัวนี้ที่เขาบอกว่ามันไม่ระคายเคือง แล้วแผ่นมัน smooth ด้วย ผมก็ใช้แล้วก็ไม่ระคายเหมือนกัน ใครที่ใช้แผ่นรองเมาส์ตัวอื่นอยู่แล้วรู้สึกว่ามันระคายลองใช้ตัวนี้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่ามันดีกว่าแผ่นที่ใช้แล้วมันระคายเคืองผิวไหมต่อมาเรื่องสีมีแค่สีเดียวนะครับ คือสีดำขนาดเนี่ยมี 4 ขนาดคือ 360คูณ300 450คูณ400 500คูณ 500 แล้วก็แบบปูยาวทั้งโต๊ะ 900คูณ400 ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะจะเป็นแบบ square นะครับคือ500คูณ500เนาะต่อมาเรื่องการ stitching ความหนาการเย็บขอบนะครับตัวนี้จะหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับแต่ว่าความรู้สึกตอนที่ผมแกะออกมาจากกล่องอ่ะผมรู้สึกว่ามันหนาเพราะว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มันมีความแข็งแข็งแน่นๆกว่าแผ่นรองเมาส์ปกติเนาะแต่จริงๆมันก็ 4 มิลนั่นแหละครับส่วนเรื่องการเย็บขอบอ่ะทำมาดีเลยผมใช้งานส่วนตัวก็ไม่รู้สึกว่าขอบมันหนากว่าแผ่นรองเมาส์นะเวลาวางแขนเล่นเกมเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอยู่ระดับเดียวกับแผ่นรองเลยอันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องที่เกี่ยวกับการระคายเคืองผิวนะครับเพราะว่าแผ่นรองเมาส์บางตัวที่ขอบมันหนากว่าปกติใช้ไปสักพักอ่ะมันจะเริ่มขูดผิวเริ่มรำคาญละแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีซึ่งผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์ตอนนี้ในราคานี้ขึ้นไปอ่ะทำแบบนี้ได้หมดแล้วนะครับต่อไปเรื่อง base การยึดเกาะของแผ่นรองเมาส์นะครับเอาจากหน้าตาก่อนเลยเราจะไม่ค่อยเห็น base หน้าตาแบบนี้เท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างแค่หน้าตาอย่างเดียวนะเพราะว่ามันหนึบมากในแผ่นรองเมาส์ช่วงราคาเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยโคตรหนึบอาจจะหนึบที่สุดแล้วก็ได้นะแต่ทางเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุโต๊ะเพื่อนๆด้วยว่าแบบเป็นยังไงส่วนของผมเนี่ยมันหนึบกว่าแผ่นปกติเยอะนะต่อไปเรื่องสุดท้ายอันนี้จะเป็นพิเศษของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้โดยเฉพาะก็คือเรื่องการกันน้ำตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาน่าจะหมายถึงความสามารถในการทนต่อสภาพอากาศนะครับที่แบบว่าชื้นก็ยังใช้งานได้ไม่มีการหนืดอะไรประมาณนี้ผมก็เลยลองเทน้ำดูไปว่าไอ้ที่เขาเคลมมาว่ามันกันน้ำเนี่ยจริงไหมสรุปแม่งกันน้ำจริงคือลองคิดว่าเราทำน้ำหกหน้าคอมนะเราก็น่าจะรีบเช็ดกว่าผมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอันนี้ผม test ให้ดูนะครับแล้วพอผมเช็ดเสร็จเอามือไปลูบๆดูมันก็ยังชื้นนิดหน่อยแต่ทิ้งไว้ประมาณ10วิอ่ะมันแทบไม่รู้สึกละว่ามีความชื้นอ่ะคือเล่นได้เลยผมลอง test กับแผ่นอื่นดูอ่ะมันเปียกไปสักพักเลยนะครับทุกคนลอง test ได้นะแล้วคอมเมนต์บอกมาด้วยว่ามันมีแผ่นตัวไหนอีกที่ทำแบบนี้ได้บางทีเพื่อนๆอาจจะมีอยู่หรือปกติมันไม่กันน้ำหรือยังไงเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนเลยอันนี้ผมจะสรุปเป็นข้อๆที่เขาบอกว่าเป็นฟีเจอร์ของแผ่นรองเมาส์แล้วก็ให้คะแนนไปด้วยเนาะส่วนคะแนนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์อะไรแบบขนาดนั้นเนาะเป็นแค่ความรู้สึกว่าเต็ม10เนี่ยได้เท่าไหร่การเย็บขอบที่เรียบไปกับตัวแผ่นเนี่ยที่เขาบอกผมให้ 7.5 นะสำหรับผมอะมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ทำได้ตามที่พูดนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หนาจนแบบน่าเกลียดอะผมให้คะแนนเท่านี้ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ดีด้วยแต่ว่าในตลาดอะผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์ราคานี้เป็นต้นไปน่าจะทำแบบนี้ได้หมดแล้วนะครับเรื่องการไม่ระคายเคืองผิวอันนี้ผมก็ให้ 7.5 ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้สบายผิวเหมือนแบบเรานอนในผ้าห่มนุ่มๆอะไรขนาดนั้นอะแต่ถามว่ามันระคายผิวไหมก็ไม่ระคายนะถามว่าสากผิวไหมก็ไม่นะต้องบอกว่ามัน smooth เลยอะเป็นแผ่น control ที่เคลื่อนที่ได้ smooth อันนี้ผมให้ 8.5 จริงตามที่ว่ามาเลยตกใจเหมือนกันตอนใช้ครั้งแรกเลยอะแบบงงๆเฮ้ยปกติแผ่น control มันพื้นผิวประมาณนี้เหรอวะแล้วการเคลื่อนที่มัน smooth มัน smooth เหรอวะก็เลยแบบเอ้ยอันนี้แปลกใหม่ดีสำหรับผมผมอาจจะยังไม่เคยไปแตะแผ่น control ที่ราคาแพงๆด้วยหรือเปล่าความสามารถในการทำความสะอาดง่ายรวมถึงกันน้ำอันนี้ผมให้ 9.5 เลยอันนี้คือดีกว่าที่คิดเยอะคือไอ้เรื่องทำความสะอาดง่ายอะมันง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันกันน้ำแต่ไอ้กันน้ำเนี่ยคือมันแบบฮะปกติแผ่นรองเมาส์มันต้องกันน้ำด้วยเหรอวะก็ดีกว่าที่คิดอะทนต่อรอยขีดข่วนอันนี้ผมให้ 8.5 นะอันนี้ผมใช้มาประมาณเกือบเดือนมันก็ไม่มีรอยอะไรเลยแต่ว่ามีรอยยับนิดหน่อยเพราะว่าผมสลับกับแผ่น EQ Plus V2 บ่อยไง ช่วงทำรีวิวอะแต่ว่ามันไม่มีผลกับการใช้งานนะ มันก็แค่ไม่สวยเฉยๆ ไอ้รอยยับที่แผ่นอะอย่างสุดท้าย base แผ่นรองเมาส์ที่หนึบ อันนี้ผมให้ 10 เลย คืออันนี้โคตรเวอร์ คือแผ่นรองเมาส์เกือบทุกตัวเนี่ยใส่เรื่องนี้มาว่า base หนึบ แต่ว่าผมเห็นมันธรรมดามาตรฐานเดียวกันทุกตัวเลยพื้นผิว texture อะไรเหมือนกันหมด แต่ว่าไอความธรรมดามาตรฐานนั้นอะมันไม่ได้ลื่นจนเล่นไม่ได้นะ ไอมาตรฐานที่ว่ามันก็คือปกติไม่ได้ลื่นไม่ได้หนึบ แต่ว่าตัวนี้มันหนึบมากไง ยิ่งราคานี้แล้วด้วยอะส่วนเรื่องราคาพูดมาขนาดนี้ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada ของ X-RayPad Official Store เลยนะครับ ราคาเดิมอะผมว่ามันก็ถูกอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่น 11 11 นะครับ ลดไปอีก 11%ที่มันถูกอยู่แล้วก็ยิ่งถูกไปอีก แต่ว่าแค่นั้นมันยังคุ้มไม่พอนะครับ X-RayPad เนี่ยเขาแถมเมาส์ feet ให้กับทุกออเดอร์แผ่นรองเมาส์นะครับ เป็นเมาส์ feet Obsidian แบบ Universal Dot นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้กับเมาส์ทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนลิงก์ทั้งหมดเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองด้วยนะครับ จะได้ลดอีก 11%แต่ว่าโปรโมชั่นเนี้ยที่ลด 11%แล้วก็แถมเมาส์ feet อ่ะจัดแค่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 นะครับ เพราะงั้นถ้าอยากได้แบบคุ้มๆอ่ะผมแนะนำให้รีบจัดภายในช่วงเนี้ยจะดีที่สุดละ